NBT สงขลาของเราก็มีการเปิดพื้นที่ให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาสังคมรวมถึงเยาวชนรวมกันบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ การบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้จัดที่ห้องสตูดิโอสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาหรือว่า NBT สงขลาของเรานี่เองค่ะโดยเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนรวมแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านการรวมถวายพระพรชัยมงคลผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ของกรมประชาสัมพันธ์โดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ใกล้เคียงเข้าร่วมมากกว่าหนึ่งร้อยองค์กรโดยมีเจ้าหน้าที่ของ NBT สงขลาคอยอำนวยความสะดวกจัดระเบียบให้การบันทึกเทปครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สมพระเกียรติค่ะ
เรียกว่านี่นะครับมีหน่วยงานเข้ารวมจำนวน ยี่สิบห้า หน่วยงานด้วยกันนะครับอาทิวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่สมาคมแม่ดีเด่นประจำจังหวัดสงขลามูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่องเที่ยวเสียงตึงเทศบาลนครหาดใหญ่สมาคมชาวเหนืออีสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ครับมีกรมทหารราบที่ห้าสโมสรโรตารี่หาดใหญ่และก็ชมรม To Be Number One นะครับในพื้นที่ซึ่งแต่ละองค์กรก็ต่างตั้งใจเข้าร่วมถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลครั้งนี้นะครับโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงอุทิศพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อพระสกนิกรปวงชนชาวไทยนะครับ เทปบันทึกถวายพระพรในครั้งนี้นะครับจะนำมาเผยแพร่ออกอากาศในห่วงวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT เศร้าเลยครับช่องสอง NBT ทู เอช ดี นั่นเองนะครับ
ซึ่ง NBT สงขลาของเรานะคะก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับทุกส่วนราชการทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมรวมถึงสมาคมชมรมเยาวชนนะคะได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยค่ะ